นี่ผมเห็นแล้วผมตกใจเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแปลกครับ เห็นหุ่นอย่างเงี้ยอย่าตกใจนะครับ อันนี้คือตัวผู้นะฮะ อันนี้คือเป็น Grand Male Champion นะครับ คือเป็นที่ 1 ของตัวผู้ในงานนี้นะครับ มารอบนี้นี่ของZNA นะครับ ก็เป็นโชว่าอีกแล้วนะฮะที่เป็น Grand Champion นะครับ ดูดิครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมนัทอีซี่โค่ยนะครับ วันนี้นะครับ EP นี้พามางานประกวดครับ เป็นงานประกวดของ ZNA นะฮะ TKKG อันนี้คือเราอยู่กันที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ วันนี้ประกวดปลาของสมาคมนักเลี้ยงนะครับของ ZNA ก็ตอนนี้เราอยู่กันในงานเนี่ยก็ในห้องโถงนี้ก็จะเป็นปลาบ่อครับ แล้วก็เดี๋ยวด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นปลาถุง เดี๋ยวชมกันเลยดีกว่า เราไปดูตัวแรก ๆ เลยไปดู Grand Champ ดูปลาสวยที่สุดของปีนี้ก่อนนะครับ ครับ โอ้โห มาดูตัวแรกกันเลยนะฮะ เรามาดูที่ 1 ของงานรอบนี้นะครับ Grand Champion นะครับ มาดูนะครับว่าคืออะไร สวยมากๆครับ มันคือโชว่าครับ มาทีละอย่างเลยหุ่นก่อน อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ หัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> เบนี้เนี่ยฮะแดงก็ดีนะครับ pattern สวยนะฮะ แล้วก็ไม่มีเลอะเปื้อน แล้วก็ดำเนี่ยดำ finish ครับ คือจะบอกว่าเวลาในงานประกวดงานใหญ่ ๆ กันเนี่ย ถ้าปลาสามสีนะฮะ ถ้าเกิดมาพร้อมเนี่ย ต้องบอกว่าน่ากลัวที่สุดนะถ้าเรายังจำกันได้งานรู้สึกจะงานปีนี้โชว่าก็น่าจะได้ Grand Champ อยู่ครั้งหนึ่งของ TNPA มั้ง มารอบนี้นี่ของZNA นะครับ ก็เป็นโชว่าอีกแล้วนะฮะที่เป็น Grand Champion นะครับ ดูดิครับ น่ารักมากฮะหน้าเขาเรียกอะไรสีดำก็ผ่าหน้านะฮะคือต้องบอกว่าตัวนี้ตามตำราเป๊ะเลย สวยจริง ๆ ครับ นี่คือ Grand Champ ของเรานะครับ โชว่านะครับ รู้สึกฟาร์มเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่รู้สึกน่าจะเป็นไดนิชินะเดาได้ว่าน่าจะเป็นไดนิชินะ
ไซส์ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไซส์เห็นเขาบอกว่า85นะครับ สวยสวยครับ สวยมาก
สุดยอดไม่มีที่ติเลย
ไม่มีที่ติครับ เบนี้ก็สวยฮะดูเนี้ย pattern มาหมดครบโมโตกุโร่สองข้างเท่ากัน balance ฮะเป็นปลาที่มีเสน่ห์ครับว่ายมายังไงก็เด่นนะครับ โอ้โห เยี่ยมครับ ตัวนี้อ่ะเรามาดูตัวนี้ตัวถัดไปนะฮะเห็นหุ่นอย่างเงี้ย อย่าตกใจนะครับ อันนี้คือตัวผู้นะฮะ อันนี้คือเป็น Grand Male Champion นะครับ คือเป็นที่หนึ่งของตัวผู้ในงานนี้นะครับ ดูหุ่นเนี่ยครับขนาดนี้ผมดูด้วยตาก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 85 นะ ถ้าให้ผมมองเนี่ย คือมันก็เด่นที่หุ่นมาก่อนเลยครับ ดูเลยครับว่าหัวนี่คือถ้าเกิดไม่บอกว่าตัวผู้นี่ดูโหคือมันสุดยอดแล้ว เป็นตัวผู้ที่ต้องใช้คำว่าล่ำแล้วก็กำยำมากฮะ ดูไหล่ดูเขาเรียกหลังที่หนาแล้วก็ยกขึ้นมาฮะ แล้วคราวนี้มาดูที่ผิวนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งที่ผิวขาวนะครับ แล้วก็ส่วน pattern เนี่ย สลับไปมาฮะเป็นปลาที่ pattern น่ามองฮะน่ามองจริงๆนะครับ ดูข้อหางดีครับ ข้อหางหนามากครับตัวเนี้ย อย่างที่บอกครับบอกว่าโถถ้าไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้นี่นึกว่าปลาตัวเมียแน่นอน
ใครบอกตัวผู้ไม่น่าเลี้ยง
เออใครบอกตัวผู้ไม่น่าเลี้ยงต้องมาดูตัวนี้นะฮะมันคือเปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับ ที่บอกว่าให้เลี้ยงปลาตัวผู้แล้วผอมเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับ ตัวนี้นี่สุดยอดจริง ๆ โอ้โห คือ เป็นผมแบบนี้ผมก็เอาตัวผู้ดีกว่าดูดิฮะท้องไม่ย้วยด้วย body line นี้ตรงเป๊ะ สวยมากๆครับ
Pattern ทางนู้นโหนิดนึงไม่มีใครกังวล
ตรงไหนฮะตรง
ขาวทางด้านนั้นเยอะนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมองว่าสองข้างไงก็ balance
พอ body มาก็จบแล้ว
พอ body มาถูกครับพอ body มานี่คือไม่ต้องพูดถึงฮะเราพูดกันหลาย EP แล้วครับเรื่อง body line เนี่ยเพราะว่าปกติทำไมถึงต้องเอา body ก่อนเห็นไหมฮะเราเห็นปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยไซส์เลข8เนี่ยเห็นไหมฮะพอ body มานี่ ส่วนอื่นแทบไม่ต้องมองเลยครับ <laughs> แล้วถ้าเกิดส่วนอื่นมาเป๊ะๆเนี่ยฮะคุณก็ไปถึงแชมป์ได้ ง่ายๆเลยโอ้โหสุดยอด ตัวต่อไปครับ ครับตัวถัดมานะครับตัวนี้คือโกซันเก้แชมเปี้ยนนะครับโกซันเก้แชมเปี้ยนเนี่ย โอ้โหผมดูก็เป็นโคฮากุนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมมองเรื่อง body ก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นปลาที่ลายเขาเรียกเป็นลายทึบนะครับที่บอกว่า
ตอนเด็กๆนี่ body
ตอน ถูกคือต้องบอกว่าปลาลายทึบอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะเขาเรียกว่าคนอาจจะมองว่าโหแดงเยอะนะฮะแต่นี่ไงครับพอ
เออ
body มันมาครับท่าเดิมแล้วตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเลข9หรือเปล่า คืออาจจะถึงเลข9คือใหญ่มากต้องบอกว่าใหญ่มาก
เออใช่ แน่
ใหญ่มากนะแล้วก็ดูนะฮะตามตำราเลยครับเป๊ะเลยหัวใหญ่ไหล่กว้างข้อหางหนาโอ้โหข้อหางตัวนี้นี่เท่าข้อมือผมอะผมให้ดูเลยว่าข้อหางเนี่ย
ๆอืม จริง
ข้อหางนี่มันข้อมือผมเลยอะ
เออ
คือใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆ
ตอนเด็กๆเนี่ยแดงมันจะหนามากเลยนะเยอะมากเลยอะแล้วพอมันขึ้นปุ๊บขาวมันมานี่แบบ
ใช่ ใช่ เขาเรียกว่าพอตอนโตเนี่ยขาวด้านข้างมันออกใช่ไหมฮะคือมันก็เลยกลายเป็นมีเสน่ห์ขึ้นมาว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมัน
ใช่
balance นะครับแล้วตัวนี้จุดเด่นมันก็อีกอย่างนึงก็คือว่าหัวมันเป็นมารูเต็งคือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าทึบๆตอนเด็กเนี่ยแต่พอโตขึ้นมาเป็นแบบนี้
อ่า
pattern กลายเป็นน่ามองไปเลยพอ body มันรับนี่มันคือมันจบทุกอย่างเลยแล้วมันสวยมากนะครับ ตัวนี้ความหนานี่ไม่ต้องห่วงนะฮะล่ำมากครับเป็นปลาที่เหมือนหมอนข้างฮะน่ากอดจริงๆครับตัวนี้น่ารักครับมองกี่ทีก็ไม่เบื่อนะแต่ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวเมียอันนี้อยากรู้เหมือนกันใครเป็นเจ้าของเนาะ <laughs> น่ารักน่ารักหุ่นน่ากอดครับตัวถัดมานะครับเมื่อกี้เราดูโกซังเก้กันไปแล้วเมื่อกี้เราดู male ที่บอกว่าเป็นปลาตัวผู้ที่เป็นแชมป์นะครับแล้วก็ grand champ เราดูแล้วคราวนี้เรามาดูกลุ่มวาไรตี้มั่งครับกลุ่มวาไรตี้เนี่ยเขาแบ่งเป็น A กับ B ครับที่ต้องแบ่งเป็น A กับ B เพราะวาไรตี้มันเยอะมากนะครับคราวนี้วาไรตี้มันเยอะมันก็เลยจะต้องมีกลุ่มคราวนี้เรามาดูเขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งของวาไรตี้ เป็นเขาเรียกว่าโก non โกซันเก้ A นะครับตัวแรกฮะ นี่ผมเห็นแล้วผมตกใจเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแปลกครับคือมันคือฮิอุซุริครับแต่ดูเหมือนจะเป็นคางเงะฮิอุซุริ ดูดิฮะ คือตัวนี้มันได้ทั้งความแปลกด้วยนะแล้วก็หุ่นเหินอะไรเนี่ยเขาได้หมดเลยครับแล้วก็เป็นฮิอุซุริที่ดีฮะดำก็ finish มาแล้วก็ลายด้านข้างเนี่ยสลับสวยงาม ปลาตัวนี้มันมีความใช้คำว่ามองครั้งแรกแล้วประทับใจครับก็ คือสวยเห็นแล้วก็น่ารักแล้วก็แปลกด้วยในความแปลกของเขามันก็มีความลงตัวฮะสวยฮะดูเกรดดีๆครับไม่รู้นะคนอื่นมองไงไม่รู้แต่ผมดันมองเป็นคางเงะฮิอุซุริมันก็แปลกดีครับจริงๆมันก็น่าจะชนะมาด้วยความเป็นฮิอุซุริด้วยนะครับดูนะฮะ เขาเรียกพอหุ่นขนาดนี้การยืนน้ำเนี่ยสวยมากว่ายช้าๆแบบนี้ เฮ้ย เจอปลาในงานนี้อดใจไม่ไหวครับเหมือนหมอนข้างทุกตัวเลย มันน่ารักจริงๆมาดูตัวต่อไปกันเลยไหมครับมาดูเลยครับอันนี้เป็นเมื่อกี้เราบอกว่า non โกซันเก้ A ใช่ไหมครับคราวนี้มาดู B ผมจะไม่ลงลึกนะว่า A กับ B เนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มอะไรบ้างเอาเป็นว่าโอเคเขาเลือกมาแล้วนะครับว่าพวกนี้นี่คือแชมป์อันนี้เป็น non โกซันเก้ก็คือเป็นพวกวาไรตี้นะครับก็คืออีกตัวหนึ่ง ตัวที่ได้คือซูซุยครับ ซูซุยตัวนี้ก็ตามตำรานะครับ ไอ้ body เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับปลาที่จะขึ้นมาเป็นโกซันเก้เนี่ย body ดีทุกตัวนะฮะอันนี้เรามาดูเอกลักษณ์ของเขาฮะซูซุยตัวนี้ผิวยังสีฟ้าอยู่นะฮะเกล็ดหลังเขานะฮะดูนะฮะเป็นระเบียบมากเลยตัวนี้นะครับ body ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะปลาที่มาขึ้นมาในระดับ grand ของแต่ละประเภทเนี่ย body มันดีแน่นอนนะคราวนี้เรามาดูเขาเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะสายพันธุ์มันนะครับ ซูซุยตัวนี้ นอกจาก body นะฮะดูผิวก่อนเลยยังเป็นปลาไซส์ถึงเลข8เนี่ยแล้วก็ผิวยังใสอยู่นะครับลองดูกระดูกเนี่ยคือต้องบอกว่ากระดูกที่เป็นเกล็ดที่เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์เขานะครับยังเรียงตรงเป๊ะนะฮะแล้วก็ เขาเรียกอะไร ก็คือเป็นระเบียบนะฮะคราวนี้มาดูไอ้จุดเด่นอีกอันที่ผมมองนะผมมองว่าเบนี้ก็คือสีแดงด้านข้างลำตัวเนี่ยต้องบอกว่าไซส์ขนาดเนี้ยซูซุยเนี่ยต้องบอกว่าซูซุยปกติเป็นปลาที่พังง่ายครับพังง่ายนี่หมายความว่าเวลาโตขึ้นเนี่ย แดงมันจะแตกแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าแดงยังเสมออยู่เลยครับเสมอแล้วแบบคือเสมอแล้วเข้มด้วยแล้วทั้งหนาทั้งเข้มทั้งเสมอคือแบบว่า เรียบเท่ากันนะครับแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่ลามขึ้นหลัง สมมาตรตรงเป๊ะ balance แล้วก็ไม่ลามขึ้นไปทับกระดูกนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นซูซุยที่ perfect มากอีกตัวนะฮะแถมตัวนี้ตาแดงสองข้างด้วยมันก็เลยทำให้มีเสน่ห์ขึ้นมานะฮะ น่ารักครับมองครั้งแรกนี่แบบโอ้โห body ก็อลังการแถมเขาเรียกว่าซูซุยเนี่ยเขาเรียกว่า ไอ้ความ balance ของมันนะถ้าเกิดมาเนี่ยมันก็จะมีเสน่ห์ของมันนะแถมผิวยังออร่าอีกต่างหาก
ปลาที่มีควรมีติดบ่อไว้
ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นปลาสาย art นะแล้วก็มันคือปลาสาย art ที่แท้จริงนะครับ น่ารักสุดๆเป็นไงฮะดูปลาแชมป์กันไปแล้วนะครับเคยเห็นศักยภาพเห็นหุ่นเห็นอะไรขึ้นมาเนี่ยโหตื่นเต้นแบบสวยกันเยอะนะแต่ต้องบอกว่าปลาในงานเนี่ยมันไม่ใช่สวยเฉพาะปลาแชมป์นะครับคือต้องบอกว่าวันนี้ปลาสวยเยอะที่สุดอะที่มารวมกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะตัวอื่นที่เด่นและสวยไม่แพ้กันเหมือนกันเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ เรามาดูบ่อประกวดอันอื่นนะฮะเอาเด่นๆนะอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามีรางวัลบ้างรู้อย่างเดียวว่าสวยบ่อนี้นะฮะ อาซากิก็สวยครับ ตะข่ายเป็นระเบียบนี่ที่ผมชอบโคกุกินลินตัวนี้ กินลินตัวนี้ยังกับแผงโซลาร์เซลล์เลยครับคือกินลินเนี่ยเป็นระเบียบเป๊ะๆเลยนะฮะสีแดงเนี่ยก็ หนาเสมอแล้วก็คมชัดนะครับ คิวาซาชิดีหมดนะครับโอ้เหลือมาดูซูซุยเมื่อกี้เราเพิ่งเห็นซูซุยตัวที่เป็นแกนไปตัวนี้เนี่ยผิวฟ้านะฮะกระดูกดีนะครับไล่มาแล้วเบนี้ดูดีครับด้านข้างเนี่ยเบนี้ก็ยังแดงนะฮะแล้วก็สม่ำเสมอไม่ลามขึ้นหลังด้วย ชุดนี้โอเคครับสวยงามมากเรามาดูปลายอดฮิตกันฮะก็คือว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่าตอนนี้โกโรโมะฮิตมากครับโดยเฉพาะอันนี้เขาเรียกว่า Black Budo โกโรโมะนะครับ มันจะเกือบจะเหมือนชิโร่แล้วต้องบอกว่าโกโรโมะเนี่ย หลักๆเลยคือจริงๆอ่ะพื้นมันจะเป็นแดงแล้วก็มันจะมีดำแซมในเกล็ดแดงนะฮะก็คล้ายๆเหมือนสีองุ่นต้องบอกว่าเหมือนผลองุ่นดู2ตัวนี้นะครับคม ขาวทุกอย่างชัดหมด น่ารักครับตัวนี้ก็เป็นบ่อที่โกโรโมะเด่น ใช้ได้เลยนี่ฮะอันนี้เขาเรียก Black Budo โกโรโมะ ซูมตรงเกล็ดนะครับชัดๆมันมองคือต้องค่อยๆมองเข้าไปฮะมันเหมือนคนห่มผ้าห่มอ่ะบอกไม่ถูกมันน่ารัก เห็นไหม อย่าโดดนะลูก ครับโอ้โหบ่อนี้ผมว่าสวยทุกตัวเลยฮะเฮ้ยแตงกวาพี่จำไอ้ตัวนี้ไม่ได้เอาไม่อะไรเข้าซีนนิดนึงไอ้สีเหลืองเนี่ยมันเรียกว่าอะไรมัตสึบะมันจริงๆมันคือคีมัตสึบะ คีมัตสึบะคีมัตสึบะหรือจะออกเขียวๆหน่อยนะฮะโอ้โหบ่อนี้สวยทุกตัวครับโคกุตัวนี้ก็สวยฮะโคกุตัวนี้สวยก็ โอ้โหมันสีหนา body line สวย pattern เป๊ะนะครับ โอ้ยนี่สวยทุกตัวเลยฮะดูซันเก้ตัวนี้นะครับซันเก้ตัวนี้ก็หลายตอนนะฮะแล้วก็ ซูมิหรือสีดำเขาเนี่ยขึ้นใน ส่วนที่มันไม่มีแดงแล้วกำลัง finish เนาะ มาดูโชว่ากันบ้างโอโชว่าตัวนี้ก็ไม่เบาครับ โชว่าตัวนี้นี่ body line สวยนะฮะ pattern อาจจะเขาเรียกว่าด้านหนึ่งเป็นแดงด้านหนึ่งเป็นดำเนาะแล้วก็มีผ่าหน้ามีตาเป็นเหมือนรูปอุลตร้าแมนนิดนึงนะอุลตร้าแมนตาเดียวเป็นโจรสลัด ใช่ไอตัวอะไรไอฟูโกลินดีมากใช่ไหมไอตัวอะไรนะไอมิโดริไอไม่ใช่ไอคีมาซึบะโอเค โอ้สวยจริงๆครับ มาดูบ่อนี้กันนะเอ๊ะสวยเหมือนกันนะเนี่ยเด่นนะเอ๊ะมันคุ้นๆนะปลาเราเองนี่หว่าอันนี้ฟาร์มเราเองครับอันนี้ฟาร์มเราเองนะครับโคกุตัวนี้นะครับ ดูนะฮะมันคือตัวผู้ครับ มันคือตัวผู้นะครับ สีหนาครับสีหนามากนะฮะแล้วก็ขาวนะฮะก็ต้องลองไปวัดดูครับว่าจะสู้เขาได้ไหมตัวนี้ก็ เป็นโคกุอีกตัวนะของไดนิชิก็ body line ค่อนข้างใหญ่นะครับ รู้สึกว่าเราจะส่งซันเก้มาด้วยตัวหนึ่งนะซันเก้ตัวนี้ก็ซูมิมาชัดแล้วครับก็ pattern ก็เป็น 3-4 ตอนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับหุ่นอาจจะ เล็กกว่าตัวเมียนิดนึงไม่น่าเกลียดคราวนี้ดูตัวถัดไปฮะอันนี้กินลินครับต้องบอกว่าตัวนี้เด่นเลยฮะอันนี้เป็นกินลินโชว่านะครับถ้าสังเกตดูนะว่ากินลินเนี่ยแน่นสม่ำเสมอนะครับอันนี้เราลงเป็นกินลิน A ไปนะครับ ผลยังไม่ออกนะครับก็ติดตามชมแอบลุ้นกันด้วยนะครับ ลืมไปฮะดูแต่ปลาเรายังไม่เห็นถ้วยนะครับอย่างที่บอกว่าเราให้กำลังใจนักส่งประกวดกันทุกคนดูนะฮะผมเองยังอยากได้เลยครับถ้วยน่ารักมากเลยฮะดูดิครับถ้วยรางวัลนี่คือเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเซรามิกใช่ไหมเขาเรียกว่าเซรามิกแล้วก็คือ paint เอา โอ้โหเป็นเขาเรียกว่าแยกสายพันธุ์เลยครับ อย่างนี้เราก็อยากได้เนาะ ดูแล้วมันน่ารักจริงๆนะเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจของนักเลี้ยงและนักประกวดนะฮะส่งกันมาเนี่ยเผื่อเกิดติดรางวัลก็เอานี้ไปโชว์ไปประดับบ้านได้ น่ารักไปอีกแบบครับน่าสนใจครับนี่อันนี้เป็นกิมมิคหนึ่งของงานนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าน่ารักมากโอเคครับมาดูอีกบ่อเนี่ยที่ผมเห็นแล้วเตะตาเลยครับ โงชิกิก่อนเลยครับบ่อนี้ผมดูโงชิกิก่อนเลยฮะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นโงชิกิที่พื้นออกทึบๆนะครับก็คือเป็นออกดำๆนะปกติมันจะมีเทากับดำตัวนี้มันจะออกเป็นดำแล้วก็ แดงที่ลอยขึ้นมาเนี่ยคือสว่างเด่นมากแล้วก็เรียบเสมอกันนะครับแดงสวยจริงๆเลย โอ้ shining จริงๆฮะตัวนี้ปกติโงชิกิส่วนใหญ่จะผอมนะครับอันนี้ตัวนี้ไม่ผอมนะฮะก็คือว่าหุ่นค่อนข้างดีเลยออกมาล่ำสม่ำเสมอนะครับตัวอีกตัวที่ผมมองเนี่ยผมมองโคกุตัวนี้น่ารักดี ก็ ผิวขาว shining นะฮะ สว่างออร่า ดุกดิก <laughs> ก็ตัวเนี้ยหัวก็คือ body น่ารักอะครับผิวดีฮะตัวนี้ต้องบอกเลยบอกว่าจุดเด่นก็คือสีครับก็คือขาวค่อนข้าง body เนี่ย น่ารักอะดุกดิกบ่อนี้เป็นอีกบ่อที่สวยหลายตัวครับต้องบอกว่าตัวแรกเนี่ยผมดูโอจิบะก่อนเลย โอจิบะเนี่ยผมว่าหุ่นก็มาแล้วครับคือจะบอกว่าสีเนี่ยสีก็ contrast กันนะคือหมายว่าสีอ่อนแล้วก็ ส่วนที่เป็นสีเข้มเนี่ยก็เข้มจริงๆนะก็คือว่าสีเขาค่อนข้าง contrast กันแล้วก็ ตัว คิวาซาชิเนี่ย คมฮะก็ไม่เบลอไม่เลยตัวนี้สวยจริงๆนะสวยมาก
กระจาย
ตัวถัดมาครับต้องบอกว่าบ่อนี้สวยทุกตัวจริงๆนะตัวถัดมานี้ตันโจฮะตัวนี้ขาวครับ ก็ตันโจผมดู body ก่อนแล้วก็ดูขาว แล้วก็เป็นตันโจที่หัว ต้องบอกว่าหัวแดงอ่ะใหญ่นะครับแล้วก็กลมสม่ำเสมอ body line ก็สวยครับเอวไม่มีเลยครับน่ารักนะ โชว่าก็ไม่ธรรมดานะครับโชว่าต้องบอกว่าตัวนี้โชว่า3สีที่ หุ่นดีนะฮะแดงก็แดงโอเคดำแทบจะ finish มาแล้วมาดูอีกตัวตัวเล็กเนี่ยตันโจโชว่าผิวเงางามนะฮะ pattern น่ารักนะครับหัวแดงตันโจเนี่ยใหญ่ ต้องบอกว่าบ่อนี้คุณภาพครับจอจริงๆครับ สวยทุกตัวครับโอ้โหพอเห็นตัวจริงแล้วเนี่ย สวยแน่ๆแต่บ่อนี้ผมชอบโอจิบะมากเลย <laughs> โอจิบะนี่เด่นจริงๆผ่านมาบ่อนี้นะครับผมสะดุดโอกอนครับคือจริงๆเราอยากจะเอาโอกอนลงมาฟาดฟันด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าตัวที่ฟาร์มเราดันเป็นแผลแต่ว่าตัวนี้ผมก็ประทับใจไม่แพ้กันครับคือต้องบอกว่าฟูกุลินสวยมากคือต้องบอกโอกอนจุดเด่นคือ มันทองแบบวิ้งมากคือต้องบอกว่าอันเนี้ย เวลาลงเขาจะลงรุ่นเป็นปลาเงาและเงาจริงๆฮะคือตัวนี้คือเงาแบบ เงาชิบหายต้องใช้คำนี้เลยเงามากนะแล้วก็ body line โอเคหัวเกลี้ยงเคลียร์สวยสม่ำเขาเรียกว่า เงาสม่ำเสมอนะแล้วก็ เงาทั้งตัวเงาสวยงามด้วยนะครับโอ้ยบ่อนี้นี่ผมละเลยอาซากิไม่ได้เลยนะ ตะข่ายหลังเนี่ยเด่นมากนะครับแล้วก็ขัวเนี่ย ขาวเกลี้ยง หลังนี่ไม่ลามด้วยนะครับก็คือว่า ตะข่ายชัด ลองดูโอกอนเน้นๆเลยตัวนี้นี่ชอบโอกอนจริงๆสว่างโคตรๆ เรียกได้ว่า เหมือนเอาทองคำมาลอยน้ำครับ
แสบตา
แสบตาครับเห็นแล้วแสบตาจริงๆเมื่อกี้เลยต้องปิดน้ำดูทันที บ่อนี้ผมสะดุดอะไรบ่อนี้ถ้าตัวเด่นเนี่ยผมให้อาซากินะฮะ อาซากิเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่เห็นมาเนี่ยผมว่าตัวนี้ตะข่ายสวยที่สุดแล้วหุ่นดีด้วยคือหุ่นดีเนี่ยก็คือว่าท้องก็ไม่ย้วยนะครับหัวขาวจั๊วะนะฮะแล้วก็ดูแดงที่ไล่ขึ้นมานะครับ ที่ข้าง คือหน้าสะอาดนะครับแล้วก็ข้างๆหน้าเนี่ยมีแดงไล่มาแบบสม่ำเสมอด้วย ตะข่ายสวยจริงๆลองพิจารณาดูทีละจุดเลยนะฟูกุลินนี่สวยมากตะข่ายสวยเป็นระเบียบ แล้วก็หุ่นดีเป็นปลาตะข่ายดักเงินดักทรัพย์ครับ ต้องมีไว้ทุกบ้าน <laughs> มาดูปลาดอยมั่งฮะจริงๆอ่ะงานนี้เขาไม่ได้แยกปลาสายหนังนะครับแต่ว่า อันนี้ชอบเองส่วนตัวครับผมดูว่าปลาเนี่ยซันเก้ดอยตัวนี้ฮะผิวสะอาดสะอ้านมากเลยครับแล้วก็ ซูมิคือต้องบอกว่าเป็น perfect ซูมิเลยนะครับขึ้นมาแบบว่า ดอกสวยอ่ะคือฟินเขาเรียกอะไรอ่ะดอกคมชัดดอกเท่ากันแล้วก็การกระจายตัวก็ balance นะครับ ไม่รู้นะผมมองปั๊บนี่แบบผมสะดุดขึ้นมาเลยนะตัวนี้นี่ชอบมากเลยน่ารักดีครับ บ่อนี้ก็บ่อนี้สวยหลายตัวครับอันนี้อ่ะบ่อนี้ถ้าให้ผมแบบมองแล้วสะดุดตาก่อนผมมองคุตะกุโอ้โหชุดคุตะกุตัวนี้ต้องบอกว่า perfect มากฮะ อันดับแรกนะฮะคือเงาโห ตัวนี้มองมุมไหนก็เงาครับเงาทั้งตัวฮะแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นตะข่ายอ่ะ มันเหมือนเหล็กเลยเห็นไหมครับ ฟูกุลินคมชัดเป๊ะทุกอย่างเลยนะฮะคือสีนี่แบบเขาเรียกอะไรว่าแม่ง metallic จริงๆอ่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นสีส้มอ่ะดูดิฮะ มันบาดตาบาดใจมากเลยคือคมกริบเลยแล้วก็ส้มเสมอกันด้วย คุจากุตัวนี้เด่นเด่นเด่นมากนะฮะโอ้ตายตายเห็นคุจากุตัวนี้นี่แบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะพวกนักรบเกราะเหล็กอ่ะโอ้ shining มากครับ มาดูชิโร่สวยๆโอ้โห ผมเห็นบ่อนี้ก็ตกใจครับชิโร่ตัวนี้ล่ำหนามากเลยนะครับ เรียกได้ว่า เอ๊ะผมคุ้นๆจังปลาตัวนี้ เหมือนกับของใครก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็โอ้โหดูเวลาว่ายเลยนะคือตัวนี้มันสุดยอดจริงๆนะคือ shining ต้องบอกว่าชิโร่ตัวนี้ดียังไงนะครับคือหุ่นมาก่อนแน่นอนอยู่แล้วฮะหุ่นตัวนี้ perfect เลยนะครับแล้วก็ ซูมิเขา ก็พร้อมครับคือซูมิพร้อมก็คือว่าดำเนี่ยมาค่อนข้างจะครบเลยแล้วก็ผิวอะขาวมากนะฮะตัวนี้คือผิวขาวจริงๆโอ้โห ดูโคฮากุก็ไม่ธรรมดานะครับผมถัดจากชิโร่ไปขอถ่ายไปที่โคฮากุนิดนึงโคฮากุตัวนี้คิวาซาชิคมมากนะฮะแล้วก็ สีแดงก็สม่ำเสมอ body line ก็ดี โอ้ ประทับใจครับบ่อนี้สองตัวนี้นี่แบบเดินผ่านแวบเดียวนี้เด่นขึ้นมาทันที ก็เป็นไงฮะจุใจไหมครับเมื่อกี้พาเดินดูนี่ขนาดไม่ครบทุกบ่อนะครับต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเวลามาดูงานประกวดเนี่ยสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันเป็นเรื่องที่มันเร้าใจมากที่สุดก็คือว่า มันเป็นแหล่งปลาสวยมารวมกันเยอะที่สุดแล้วต้องบอกว่าปลาที่สมมุติว่าไม่ได้ติดรางวัลเนี่ยไม่ใช่ปลาที่ไม่ดีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสวยคือสวยทั้งหมดเลยฮะแต่ละตัวมันจะมีจุดเด่นเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามางานประกวดนี่มันจะเจอปลาสวยที่สุดปลาสวยเยอะที่สุดจำนวนเยอะที่สุดที่มารวมกันดูนะฮะตอนนี้ก็ยังตัดสินกันอยู่นะฮะก็ลุ้นกันครับให้กำลังใจคนที่ส่งมานะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเลี้ยงกันมา condition กันมาเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นแทนบางตัว pattern ก็ดีบางตัว body ก็ดีบางตัวผิวก็ดีนะฮะอันนี้ต้องแล้วแต่กรรมการยิงเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้กำลังใจนักเลี้ยงแล้วก็นักประกวดที่ส่งกันมาทุกตัวนะครับขอให้ได้รางวัลติดกันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงปลานะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนอ้อแต่อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยให้กับช่องของเรานะฮะที่ Easy Koi ผมนัด Easy Koi นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ จะให้ดูตัวไหนอ๋อเห็นได้ เอาอะไรอ่ะ อ๋อคาราชิอ่ะไม่เอาโล่งๆเลย เออนะ เดี๋ยวเพก ครับ ครับ